สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมแปลงที่ดินขนาด250 ตารางวานะครับที่ติดกับถนนทางหลวงชนบทนะครับซึ่งทางหลวงชนบทเส้นนี้นะครับคือเส้นบ้านลางม่วงสู่หนองชนางนะครับผมแล้วก็อยู่ใกล้กับถนนหลักนะครับทางหลวงชนบท 4036 เนี่ยเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและถนนเส้นนี้นะครับก็สามารถที่จะไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชของจอมบึงนะครับเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะครับเพียงแค่ 9 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเนี่ยเสาเขตเนี่ยเราทำการรังวัดสอบเขตมาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับตัวเนื้อที่ดินนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 250 ตารางวาเป๊ะๆเลยนะครับผมแล้วช่วงเนี่ยครับถามว่าทำไมผมถึงยืนห่างจากถนนทางหลวงชนบทนะครับเพราะว่าตรงนี้ครับจะเป็นรัศมีของถนนนะครับที่ยังกว้างอีก 10 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับมีโอกาสที่ถนนเส้นนี้นะครับจะถูกขยายนะครับผมว้าวถ้าเกิดขยายนี้นะครับราคาที่ดินนี้ดีดโพเพโพเพเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับ250 ตารางวาแปลงเนี่ยราคา 470,000 เท่านั้นนะครับได้อะไรบ้างแน่นอนครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเขาจะทำการที่ ถมนะครับทางเชื่อมเข้าแล้วก็จะมีร้อยท่อนะครับระบายน้ำขนาดใหญ่เนี่ยไว้ทางด้านนี้นะครับแล้วก็จะถมทางเชื่อมเข้ามาเราก็สามารถที่จะขับรถแล้วเข้ามาในแปลงที่ดินของเราได้ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดร้านค้าร้านขายนะครับ หรือว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านขายข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะถมตรงเนี้ยทำเป็นที่จอดรถได้สบายๆเลยนะครับใช้ประโยชน์ได้แต่ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีในเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปานะครับให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอย่างไฟฟ้าต้นนี้นะครับจริงๆแล้วเราก็ใช้ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสไลด์นะครับให้มาอยู่ตรงหัวมุมแปลงนะครับจะได้ไม่เกะกะลูกค้านะครับก็จะมีไฟฟ้าให้พร้อมน้ำประปาให้พร้อมนะครับรวมไปถึงนะครับล้อมรั้วลวดหนามให้ด้วยนะครับผมด้านหน้านี้พิเศษหน่อยนึงจะเป็นรั้วคาวบอยนะครับมาตรฐาน 3 ชั้นนะครับสูงราวๆประมาณสัก1.20 เมตรประมาณนี้เลยด้านข้างและด้านหลังนะครับก็จะเป็นรั้วลวดหนามกันไปนะครับทางด้านนู้นนะครับอันนู้นอ่ะเป็นด้านทางด้านทิศเหนือเนี่ยเราจะได้เห็นวิวเขาเขาป่ากว้างเขาเขียวเขาเสด็จนะครับซึ่งมุมเนี่ยสวยเลยทีเดียวทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของรูปแปลงนี้ดีกว่ารูปแปลงนี้นะครับจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับด้านไม่เท่านะครับแล้วก็ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านนะครับด้านหน้าเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นสายลางบ้วงสู่บ้านหนองชนางนะครับซึ่ง ด้านหลังเนี่ยก็จะติดกับถนนสาธารณะหินคลุกเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีความกว้างนะครับติดกับถนนลาดยางเนี่ยถึง 23 เมตรครับ แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับจากด้านหน้าสุดนะครับไปจนถึงท้ายที่ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกนะครับจะมีความลึกอยู่ที่ 34 เมตรครับ แล้วก็ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีความลึกนะครับ 51 เมตรครับ ส่วนในเรื่องของด้านท้ายเลยนะครับที่ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกนะครับจะมีความกว้างถึง 28 เมตรเลยทีเดียวนะครับว้าวเนี่ยครับเรื่องของดินเนี่ยจะเป็นลักษณะของดินดำนะครับดินที่ได้มานะครับแล้วตรงนี้นะครับก็มีการปรับถมดินให้เพิ่มด้วยนะครับดินเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วแถมดินที่ได้มาปรับเนี่ยก็เป็นดินดำดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่ได้แปลงนี้ไปเนี่ยผมอยากบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับแปลงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจที่ดินในเขตของโซนจอมบึงแล้วดินดีๆนะครับผมบอกได้เลยว่าแปลงเนี่ยดีมากแล้วด้วยความที่ว่าเขามีเพื่อนบ้านอยู่นะครับผมอย่างด้านข้างตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านอยู่อีกหนึ่งหลังนะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามีไฟทางนะครับแล้วก็ไปอีกหน่อยหนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านรายทางแล้วก็มีร้านค้าอยู่ทางด้านนู้นด้วยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของทางด้านฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยอีกหนึ่งหลังนะครับผมแล้วก็ไปทางด้านเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านตามรายทางไปนะครับเรื่องของทิศเรื่องของทางนะครับทางด้านเนี่ยจะเป็นด้านทิศใต้ใช่ไหมครับผมส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นด้านทิศตะวันตกหน้าแปลงเนี่ยก็จะหันไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมเราก็จะได้เห็นวิวเขาโดยรอบอย่างตรงนั้นอาจจะเป็นดงสนดงสนเนี่ยยังขึ้นเขียวชอุ่มซะขนาดนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีนึงเลยว่าติดถนนสาธารณะ2ด้านนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยจะติดกับถนนทางหลวงชนบทนะครับเนื้อที่อยู่ที่250 ตารางวานะครับราคา 470,000 เท่านั้นนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับให้โทรหาผมณัชนนท์ครับ 0922635563 แล้วก็สำหรับเบอร์โทรทีมงานที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างตรงนี้นะครับสามารถที่จะโทรได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกดติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับวันนี้ผมและทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย